ทำไมชามใหญ่จัง
อะสวัสดีค่ะ
ลุงอาพรอร่อย
ยินดี
เลย
ไหมลุงอร่อยครับ
ต้อนรับ
นี่ค่ะ
สู่ช่องป้าท้ายบ้านนะคะ
ก็แอดชิดก็กำลังกินอยู่นะคะ
อ๋อ
อืม
วันเสาร์ถึงไทย
เคยดูละครไหมสามหนุ่มสามมุม
อร่อยไหมสว
สามหนุ่มสามมุมบ่
คนเก่งอร่อยค่ะนะคะ
เคยดูละครไหมเสือ
วาลีโรเซนเฮาเออร์
เสือเดี๋ยวเดี๋ยวย่าไปก่อน
ไปเลยแป้ง
เอ่อชามใหญ่
ไม่เป็นไรเสื้อบ้าน
ขอบคุณนะคะ
จัง
ต้องแน่นอน
อ้าวไม่มีคอมเมนต์
เลย
เหรอ
เลยเหรอคะคอมเมนต์ค้างอยู่แท้ของ
ค่ะแอดชีสชาม
ไหนสามหนุ่มสามมุม
นี่สามหนุ่ม
ไม่ใช่ลืมเหรอ
ชามตา โอ
ไม่คอมเมนต์มัน้ค้างไปหมด
ได้มันยากกว้างเลนกว้าง
อ๋อนึกว่าลืม
ยอะไรเนา
มันก็ได้เหมือ
เปิดคอม
ะ
นกันเนี่ยเลยแวบๆเนี่ย
อ๋อเหรอ
คุณนิดนะคะไม่น่าละไม่ได้ถึงหาคอมเมนต์ไม่เจอนะคะ
อืมไม่ใช่
คุณจิรานันท์นะคะคุณนิดสกุลนะ
นึกว่าของเจ้าลิ้นกว้างกว่าค่อย
อืม
คะ คุณนักรบ
มือไม่ตอบอะไร
คุณนิดนะคะสวัสดีค่ะ คุณนักรบนะคะคุณ
เดี๋ยวกินอีกก่อนนิดหนึ่งนะคะ มันเหลืออยู่
ยังไม่หมดถ้วยครับ
ได้สามถ้วยเหรอ
อุ้ยนี่เอ็มมินมาเพียบเลยนะคะขอบคุณนะ
สวัสดีทุกท่านที่รับชมเสือพาไปนะครับนี่คือไลฟ์สด
อ่ากินมื้อเช้านี่ก็ถ้วยหนึง
เออ
เออ
ครั้งแรกนะฮะผ่านซัมซุง
แล้วกินอีกนี่ก็ถ้วยหนึง
อ่ะคือว่าสามถ้วยแล้วเนี่ย
S 24 Ultra นะ
บ่แม่น
อันน่ะ
พอแต่บ้านมันเข้าไปกิน ก็กินแค่สองถ้วย
อืม
กินแค่สองถ้วยจ้ะ
โน่นสามถ้วยเป๊ะนู่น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 มาฟื้น
เพราะฟื้นนี่สามถ้วย
มาฟื้นเอาอีกไหมแก๊สยังร้อนอยู่
ลุงไม่ได้ไปเกาะเหรอ
กินตอนเช้าก็อิ่มถึง
เออ
ลุงอ่านคำตอบด้วยค่ะ
เที่ยงไง
หกหนึ่งสองสองสาม
ฮาจาบายะ
สองนะคะ
อ๋อฮาจาบายะตอบถูกแล้วครับ
ก็ขอบคุณนะคะ
พี่แอดเดินไกลสวัสดีครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ติดต่อ
พอดีไม่ได้มองเนาะ
อะไรเนาะสมศรีบุ่งทองนะคะ
ขออภัยนะครับ
ศูนย์เก้าหกสอง
สมศรีปุ่งทองนะคะอุ้ยตุ๊กตานี่น่ากลัวเหมือนจระเข้เลยเนาะ
อืม คุณสมเพชร รักเล่
คุณภาษาอังกฤษนะคะ
ก็ภาษาอังกฤษหัวใจบุบวงนะคะสมศรีปุ่งทอง
ลุงจะลำจริงไหมผมจะไปลำด้วยโอ้คงไม่ได้ลำแล้วพูดไปงั้นแหละครับแซวแซวย่าชีไปงั้นแหละ
แม่คำใส
แมลงเข้าหู
โอ้
ลุงตะแคงหูแล้วเอาไฟฉายส่องเข้าไป
ยแม่ปิดเสียง
เดี๋ยวมันก็จะออกมาอ๋อครับ
เดี๋ยวแม่จะอ่านใหม่
ย่ายังไลฟ์
ไม่
อ๋อมันแพ้
ย่า
ได้
คุณ
แสง
ลืมเลยเมื่อกี้ไลฟ์
วิภามาศ
มันอาจจะแพ้แสงไง
ก็ลืมตั้ง
ฮะ
ลืมแบบ
ไปขอนะเอาน้ำให้ค่อยหน่อยไม่
ต้องไลฟ์ก่อนจะมาตั้งให้มัน
จ้า
เย็น
มันแพ้แสงจ้ามันออก
ขึ้น ก็ลืมเลย
ล้างไว้
โอ้
เสียดายไหม
นี่เสือก็นั่งอยู่นี่
กินแล้วเป็นแต่แซ่บ
อะไร
แล้วไล่ติ๊ก
นะลุงเนาะ
คุณปวีนาสวัสดีครับ
กี้เขาจะมาหรือเปล่า
อ๋อ
รถสตอรี่สวัสดีครับ
ก็อาจจะตื่นพอดี
ท่านวันสวัสดีค่ะ
มีเสียเกลือ
ยังไม่ไลฟ์
อืม
ผสมแข็ง
เดี๋ยวเขาเข้ามา
ไม่ย่าจะไลฟ์แล้วตั้งเขาเพราะว่า
หมดแล้ว
ไม่อะ
เมื่อ
ก็ไม่
ปลด
เอาไป
เป็นไร
ปลดไอ้มินแกหมด
ไหนโอ้ ยลืมอีกแล้ว
ฮะ
เมื่อเช้า
เหมือนมี
อ๋อ
ไม่มาตอนนั้น
บุญอีก
ได้ไม่
ปลดไอ้
แล้ว
คุ้มเสียรู้ว่าเสี่ยง
มินหมดตั้งไอ้มินใหม่
ยังไงก็ต้องขอลองคำ
ตั้งใหม่
อ๋อก็ต้องรอเขาเข้ามา
ตอบครับ
ขอบใจมาก ๆเด้อ
พอเข้ามาถึงตั้งได้ใช่ไหม
ไม่ไม่ใช่ครับฮายาบายะไม่ใช่อย่างนี้ครับ
ใช่เอาเขาเข้ามาถึงจะเข้าตั้งได้
เมื่อแต่แต่ตอนไลฟ์เมื่อกี้เขาไม่ได้เข้ามานะ
ที่ฮายาบายะตอบตั้งแต่แรกถูกแล้ว
คุณ BH นะ
เหรอ
นะครับ
สวัสดีครับ
เพราะว่าเขานอน
เออ
อืม
เขาเรียกว่าลงทุนเยอะนะครับ
เขานอน
เมื่อเช้าเข้าป่ะ
แต่ไม่คุ้มเสี่ยงก็คือ
ตอนเช้าเข้า
วันนี้ย่าก็เอา
มันทุนคิดการใหญ่อะนะครับขี่ช้างแต่ปั๊บแฟน
เอาอีกเครื่องนึงย่าเปิด เปิดช่องของเราเนี่ย
ลงทุนเพื่อจะไป
อืมแล้วก็จิ้มเข้าไปหาเขาแล้วเขาจะเขียนว่า
ไปหยิบจับของที่มัน
อ่าผู้ดูแลช่อง
ได้มาง่ายๆน่ะนะครับ
ถ้านั้นก็จะ
นะเสือนะ
แต่ลงทุน
อ่านใหม่
เออ
เยอะไปนะครับ
นะคะเพราะว่าปิดเสียงเนาะ
แล้วก็กดเข้าไป ผู้ดูแลช่อง
ที่แอบถ่ายลุงตอนนอนค่ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ตอนเช้าเขาจะเข้ามาอยู่
อืม
อืมนะคะ
อืม แล้วก็เปิดสองช่อง สมมติช่องนี้ไลฟ์เสร็จแล้วอีกช่องหนึ่งเข้าไปของเรา
เดี๋ยวลูกก็จะว่าให้เราแหละเนาะ
โอเค
อ่านใหม่นะคะ อ่านใหม่เพราะว่าปิดเสียงค่ะ
คุณมีสวัสดีครับแฮปปี้สวัสดีครับ
ประกอบนะคะคุณประกอบคุณธนบุญแม่ดาทำ
ปิดเสียงนะคะปิดเสียง โอ้ ยมือไปแตะ
สวัสดีลุงหว่าง
ไม่ได้เก็บมาทำไม
อะไรเนาะ
เก็บมาทิ้งขว้างๆเขาเขาน้อยใจ
คุณนวรัตน์สวัสดีครับ
โอ
เอง
ผมคุณธัญพรสวัสดีครับ
อ่านครับ
เออว่าจะเอามาลวก
วาลี
คุณวินา
อะไร
ออสเตรีย
นะครับ
มันไม่ได้ลวก
รู้ไหมค่อยทำให้ลุงค่อยใส่นั้นให้
วาลีโลเซน
ใส่
ใส่ไอ้
เนาเออร์นะคะก็
เออเน่าเอ้ยล่ะ
อะไรนะ
เนา
คุณประนอม
อ่
เออร์
อำนวยสวัสดีครับผม
า
นาวเออร์
คะน้า
คุณตวงแปด
นาวไหน
ก็ผัก
แปดแปด
นาว
บุ้งนี่แหละมันสวยตอนที่เสียหญ้า
นอ
คุณ
เนี่ย
นั่นแหละมันสวย
วีโวแบรนด์ช็อปสวัสดีครับ
นอสระเอานะคะ
สวยมาก
เพราะว่าผักบุ้งมันหมดด้วยทำ
ดอสระเอาก็นาว อ่านว่านาว
ลืมถามเลย
นาวเออ
ผักบุ้งมันหมดเอา
ค่ะ
ออสเตรียเวี
คะน้าใส่ให้ลุงดิ
ครับ
ช่วยกัน
ยนา
ผม
อ่
เดี๋ยว
ดา
า
อืมทำไมเห็น
ทำสวนแล้ว
คุณ
มัน
เอาไป
สระเอาก็สระ
ปู่
แช่
เอา
สมใจ
แล้วมันตื่น
เอาเอา
แล้ว
ขึ้นไหม
สวัสดีค่
ออกเสียงยื่นๆ
ถ้าแช่แล้วมัน
ะนะคะ
หน่อยนะ
จะตื่นมาถ้ามันตื่น
ก็มี
ไม่รู้ว่าถูกผิด
เรา
แล้ว
หัวใจให้
ว่าไม่ว่ากัน
มา
นะคะ
นะ
วาลีนาว
ครัว
ตื่น
เออร์นะคะก็ออสเตรียเวียนา
เออนาวเออเสียงเพราะๆหน่อย
คุณมวยนะคะคุณสมศรี
ก็ภาษาอังกฤษนะ
โอ้ยุงเยอะ
คุณธนวินนะคะคุณภาษาอังกฤษคุณภาษาอังกฤษนะคุณ
คะก็ยกมือให้จันยาอิทธิชัยโย
แม่น้อยเดนมาร์กนะคะสวัสดีค่ะแม่ดาแม่
เดี๋ยวมือก็จะไปปิดเสียงอีกแล้วนะคะ
คุณดารินีนันนิ่ง
ดาสวัสดีค่ะสวัสดี
มือป้าใส่นี่ก็
ค่ะสวัสดีค่ะคุณ
คุณจำลอง
มามินะครับ
อ่าส
พิรัตน์สวัสดีครับ
สวัสดีคุณ
วคนเก่ง
คุณ
ธาดาครับผมคุณ
นี่แหละค่ะ
จ้าแล้วก็
KS สวัสดีครับ
อ่านิ
กล้วย
ผมคุณวิ
พา
เต็มเต็ม
วาลี
ภาพรสวัสดีนะ
ถ้วยอยู่ค่ะ
เนา
ครับ
นิพาเวนเวน
เออร์อีก
คุณภาษา
นะครับ
แล้วนะคะเนา
อังกฤษคุณภาษา
ลุง
คุณ
เออร์
ช่างอ่านเราด้วย
น้อยสวัสดี
ออสเตรียเวี
อ่านขอไป
ครับผมคุณ
ยนา
นะครับ
วีโวนะ
พูดนะ
ชามใหญ่จังเลยค่ะ แอดชิด
ไอแอมนันทนา สวัสดีครับ
สามตาไก่
อุมาพรโพธิเสนสวัสดีครับโอ้มีแต่สายบุญทั้งนั้นเลยนะครับ
ชนะด้วย
คุณป้าบัวทอง
คุณอนัญญา
อ่าทาน
วันเกิดค่อย
ป้าบัวทองสวัสดี
กัน ให้อร่อยนะคะ
ค่ะ
อ้าว
โอ้โหตุ๊กตาแลบลิ้นเลย
แม่ แม่กำไส
ฮะ
วันเกิดคุณอนัญญา
รวย
อันนั้นเนี่ย
วรฉัตรอ้าว
อ๋อขอให้มีความสุขรวย
อวยพรหน่อยครับ
อ่ะอวยพรอวยพรอวยพรให้ FC หน่อย
ๆสวัสดีค่ะ
อ้าว
วันเกิด FC
มายาชิเรา
อ่ะคุณอนัญญานะครับ
คุณเนี่ย
ก็ คุณอนัญญานะคะ วันเกิดวันนี้ก็
อนัญญา
คุณอะไรนะพี่สาวที่แสนดี
วรวรฉัตร
คุณนำพรคุณ
วรฉัตร
อรัญญา
น้อง
วรฉัตร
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 ทานข้าวหรือยังจ๊ะ
ครับ
นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปขอให้ท่านปู่
ดึกแล้วลุงพล ยังทำงานอยู่เลิกแล้วค่ะ
จงประทานพรให้นะคะก็ขอให้
เลิกมาแล้ว เลิกมาแล้ว
ครอบครัวของคุณอบอุ่นไปด้วยทรัพย์สินเงินทองและความรักนะคะ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงปกปักรักษาครอบครัวเจ้า ต่อไปนี้ก็ขอให้อุดมสมบูรณ์ไปด้วยทรัพย์สินเงินทองและความรัก หันซ้ายขอให้เงินมาหันขวาขอให้เงินเข้าเป็นเจ้าเงินล้านเด้อ ขอให้เงินไหลนองทองไหลมานี่ไหลหนีเศรษฐีร้อยล้าน มือสองข้างเจ้าหยิบจับอะไรขอให้เป็นเงินเป็นทอง ปากน้อยๆของเจ้าพูดอะไรขอให้เป็นเงินเป็นทอง
งานหลับแล้ว
แล้วชะงึดชะงึดชะงึด
สี่ทิศสามทางเดินทางไปไหนขอให้ปลอดภัยไร้กังวล
หมองมาแล้ว
ให้เงินเข้าเหมือนหาฝน นี่แหละถึงมันจะไม่จบ ถึงไหนแล้ว
ต่อต่อ อย่าเจ็บอย่าจนอะไรนะ เงินเข้าปัญหาฝนอะไรนะ
เออ ให้เงินเข้ามาหาฝนอย่าเจ็บอย่าจน
อย่าต่ำกว่าคน
อย่าต่ำกว่าคนอย่าจนกว่าใคร
อย่าจนกว่าใคร
ขอให้เฮงตลอดปีตลอดไป
มือน้อยน้อย
ขอให้สุขภาพแข็งแรงแข็ง
มือนี่เนาะ
ยังไม่
ปานฟ้า
มือน้อยน้อย
ถึงมือน้อย
กล้าปานตะวัน
มือน้อยน้อย
ให้เอาเงินแสนเข้าบ้านเงินล้านเข้า
ๆยังไม่ถึง
อย่าไว้ครึ่งลุงน้อย
กระเป๋าทุ กวันทุกวันตลอดปีตลอดไปนะคะ นอนหลับขอให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นขอให้ได้เงินแสน
รับแล้ว ตื่นไหมลุงเงินแสนนี่
แกงแขนไปมาขอให้ได้เงินล้านคานเข้ากระเป๋าทุกวันทุกวันตลอดปีตลอดไปด้วยเถิ
เอามือ
ด
เอามือน้อย
น้อยๆ
มือน้อยมือน้อย
สาธุแม่ลุง มือใหญ่ๆนะ
ๆมือน้อย
อ้าวก็ถ้าเห็นลุงแล้ว
สาธุ
ถ้าไม่หลับตามันมันท่องไม่ได้ มันมันจำไม่ได้
มือมือมือน้อยน้อยมือน้อยน้อย
อาลุงมือใหญ่ๆนะสาธุ
ๆมือน้อยๆข้ามไปเอาใหม่
สาธุสาธุนะคะ
เริ่มใหม่เลย
เอา
คุณอะไรอีก
คุณอนัญญา
คุณอนัญญานะคะมืออ่าว
วรชัด
วรสัตว์
รสัตว์คุณอรัญญาวรสัตว์
อนัญญา
มือ อนัญญาวรสัตว์
วรสัตว์
ครับ
มือน้อยๆของเขาอ่าหยิบจับอะไรขอให้เป็นเงินเป็นทอง
อืม
ปากน้อยๆพูดอะไรขอให้เป็นเงินเป็นทอง
สี่ทิศสามทาง
สี่ทิศสามทางเดินทาง เดินทางไปไหนก็ขอให้ปลอดภัยไร้กังวล ให้เงินข้าวเหมือนหาฝน อย่าเจ็บ อย่าจน อย่าต่ำกว่าคน อย่าจนกว่าใคร
หันซ้ายหันขวา
ขอให้เฮงตลอดปีตลอดไปด้วยเถินสาธุสาธุ
สาธุ
หันซ้ายหันขวาหันซ้ายหันขวา
ขอให้คุณอรัญญาจง
หันไปแล้วหลายครั้งแล้ว
สุขภาพแข็งแรงนะคะ ขอให้มีความสุขนะคะ
ก็นอนหลับเนาะก็ไม่ได้ยินแล้ว
อ้าวก็นอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนนอนตื่นก็ได้เงินแสนเห็นไหมลุงตื่นแล้วก็ได้เงินแสนแล้ว
ฟังอยู่
เออ แกงแขนไปมาก็ได้เงินล้านคานเข้ากระเป๋า
ไม่ถ้า ถ้าถ้าถ้ามือลุงแล้วมือใหญ่ๆต้อง
ลงไม่ได้อะ
ก็จะให้พรลุงต่อ
ลงมือใหญ่
มือใหญ่
นะวันนี้อ้าว
แล้วแต่ยังมาลดที่ไหน
วิชิตวิชิต
เลิกชิด
เออ
อ้าว จะเอาไหมลุงน่ะ
ค่ะก็สำหรับคลิปนี้นะคะประมาณนี้นะคะสวัสดีค่ะ
วันนี้น่ะจะให้ทั้งปู่ทั้งเจ้าที่เจ้าทาง
อ่าตอนนี้คุณคุณ
เอาให้หมด
ใจนะคุณธนิดานะ
อ่าเรียบร้อยนะครับคุณอนัญญานะครับ
คุณศักดิ์สิทธิ์
ไป
แน่
คุณบีเอสนะ
ก็
คุณ
ก็ทำหลับ
ให้แม่คำใสอวยพรให้
คลิปนี้ก็ประมาณ
วิไล
แล้วเนาะ
นี้นะคะ ขำๆนะคะ FC
ขอสมหวังทุกประการ
คุณดารานะ
อะ
ถ้าให้พรให้ใครน่ะจะมอง
คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ